สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวง สิบ เรือน ปักหลังของเดือนมกราคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพ่สิบเรือนจะบอกเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์นั่นก็คือเด็กถือถ้วย ตอนนี้น่าจะมีไอเดีย มีโปรเจกต์อะไรอยากจะทำ อยากจะเริ่มต้นนะคะ เพราะไพ่เด็กถือถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นความรักความรู้สึก บางท่านบางคนอาจจะได้พบเจอเจอกับความรู้สึกที่ประทับใจ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง เกี่ยวกับคู่รักคู่ครองก็เป็นได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของความรักความรู้สึก หรือถ้าท่านจะเริ่มต้นทำอะไร เหมือนท่านกำลังมีไอเดียที่จะเริ่มต้นทำนะคะ แต่ขอให้มีความระมัดระวังนะคะ เพราะอะไร ตำแหน่งการเงินมันขึ้น The Moon ถ้าจะทำอะไรก็ตาม จะเริ่มต้นทำสิ่งใดๆ ขอให้สื่อสาร เอ่อ เขาเรียกว่าขอให้หาที่ปรึกษาที่ดี ศึกษา ไม่ใช่สื่อสาร ศึกษาให้ดีๆว่า การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่ การที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ออกไป ควรหรือไม่ เพราะ The Moon คือไพ่ของความไม่แน่นอน ความหลอกลวง มีความน่าวิตก มีความน่ากังวลเกิดขึ้น หากจะทำอะไรก็ตาม อย่าละโมบโลภมาก สิบห้า วันนี้ถ้าเป็นไปได้ จะต้องจ่ายเงินก้อนใดๆออกไปสักก้อนหนึ่ง ขอให้ใช้ความอดทน อย่าเพิ่งรีบจ่าย เป็นการผ่อนจ่ายเป็นงวดเป็นงวดได้ไหม เอ่อ รอหลัง เอ่อ มกราก่อนได้ไหม ถ้าดึงเชงได้เรื่องการจ่ายเงิน หรือเรื่องการต้องเสียเงินสักก้อนไปเนี่ย ขอให้ดึงเชงไปก่อนนะคะ เว้นแต่ว่าคุณมีความจำเป็นต้องจ่ายไปกับเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านของผู้คนอะไรพวกนี้ ก็จ่ายไปตามวาระ มันมีเหตุจะต้องจ่าย ถ้าหากมันจะต้องจ่ายไปเพราะเรื่องสุขภาพ ชิงพาผู้หลักผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพเลยแบบนี้จะเป็นการดีมากกว่านะคะ เตือนตัวเองนะคะ ในด้านการเงิน ไม่ควรเสี่ยงโชคและอย่าละโมบโลภมาก ถ้ามีช่องทางอะไรเข้ามาห้ามโลภเด็ดขาด เพราะ The Moon คือความหลอกลวง แล้วขึ้นในหลักทรัพย์ ถ้าไม่ถูกหลอกตก เอ่อ ตบทรัพย์ก็ระวังว่าข้าวของจะสูญหายเสียหาย แตกหักพังโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้ มาดูตำแหน่งสหัชชะการดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ ตำแหน่งนี้แทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวด้วย ช่วงนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ทำให้เรากระทบกระเทือนจิตใจ เช่นอาจจะทะเลาะกัน มีคำพูดให้ร้อนหู มีเรื่องผิดหวังเสียใจแรงๆหน่อยญาติเราพี่น้องเรา คนที่อยู่รอบตัวอาจจะอยู่ในช่วงการอกหัก ไล่เลเวลมาหน่อยนึงเพื่อนบ้านทำตัวงี่เง่าทำตัวไม่ดีทำให้เราเสีย self แล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกัน ท่านใดที่ทำงานด้านสื่อโซเชียลงานออนไลน์สื่อเอ่อการ ดิวงานประสานงานปล่อยคอนเทนต์ใดๆนะคะ เมื่อขึ้นห้าถ้วยเกิดขึ้นเนี่ย ผลประกอบการ การค้าขาย การดีลกับผู้คน ไพ่ใบนี้ มันแทนความผิดหวังเสียใจ คาดหวังแล้วไม่เป็นไปอย่างที่หวัง กะไว้ว่า โปรเจกต์เนี้ยได้สัก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หวังความสำเร็จไว้ประมาณนี้ แต่เอาเข้าจริง ความสำเร็จความเป็นไปได้มันอยู่แค่ สี่สิบห้าสิบ ทำใจยอมรับไว้ก่อนนะคะ แล้ววางแผนรับมือกับมัน มันจะมีความพลาดเป้า ผิดเป้าไป ไม่เป็นไปอย่างคิด เช่น ลูกค้าอาจจะเลื่อนนัดเลื่อนเวลา จะติดส่งของก็จะส่งของค้าขายก็ติดเรื่องการ ขนส่งโลจิสติกอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ วางแผนไว้ ถ้าไปเจอคนดีลกับคน จะไปเจอคนที่ ไม่ค่อยรักษาคำพูดไม่รักษาสัญญา สิ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือ เอ่อ ตำแหน่ง เอ่อ เอกสารสัญญา แล้วตำแหน่งนี้ดันเป็น The Tower อีกต่างหาก คุณจะบกพร่องตรงนี้ คุณจะสร้างความเสียหายตรงนี้ แล้ว The Tower ห้าถ้วย แล้วมาลิงก์กับ การเงิน ช่วงนี้ดูเรื่องเอกสารสัญญาให้ละเอียดรอบคอบ อย่าใจเร็ว อย่าใจร้อนนะคะ ตรงนี้จะช่วยคุณได้ แต่เมื่อดวงมันขีดไว้ว่า ชาววันจันทร์จะผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญา ผิดพลาดเรื่องบ้านเรื่องรถยานพาหนะอะไรก็ตาม ทำให้เสียเงินก้อนหนึ่ง ดิวกับใครประสานกับใครอาจจะมีปัญหา ข้อเสียก็คือเรื่องตรงนี้ เตือนตัวเองให้หนักๆค่ะ ทำบุญมันแก้ได้ แต่ใดๆไม่สำคัญเท่าสติของมนุษย์นะคะ สติของเรา การรู้เท่าทันไม่ละโมบโลภมาก ไม่หลงลืม มันจะประคองตัวเราให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มาดูคนทำงานประจำบ้างนะคะ หนักหน่อยนะคะ ปากนี้ แต่คุณมีพลังใจเยอะค่ะ เมื่อเป็น เอ่อ เด็กถือถ้วยเนี่ย มีพลังใจ อาจจะดูเหนื่อยๆ เหมือนล้าๆค่ะ เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย สุภะเป็นเด็กถือดาบ มีความไม่แน่นอนบางอย่างเกิดขึ้น มีเรื่องให้ต้อง สู้ต้องฝ่าฟัน อยู่ท่ามกลางความระแวดระวัง แล้วอย่างที่บอกอะค่ะ ระวังความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา บางท่านอาจจะเป็นแค่การโยกย้ายความเปลี่ยนแปลง ภายในองค์กร เช่นย้ายโต๊ะทำงาน ย้ายแผนก หรือบางคนย้ายบริษัท ย้ายจากที่นี่ไปทำตรงนู้นเพื่อจะสะดวกกับการเดินทาง อะไรเหล่านี้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น กับชาววันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องที่การ สถานที่ทำงานนะคะ ถามว่า ความเปลี่ยนแปลงนี้รับมือได้ไหมผ่านไปได้ไหมเหนื่อยค่ะคุณอาศัยว่าคุณเป็นคนที่ อีโก้ไม่แรงคุณพร้อมที่จะปรับตัว ปักนี้ต้องบอกตรงๆนะสำหรับชาว วันจันทร์มันจะเป็นปักที่เหนื่อย คุณก็พาตัวเองผ่านพ้นไปได้แบบ กระท่อนกระแท่นนะคะเพราะมันมี The Lover นั่นแสดง The Lover เป็นเรื่องของการงานกรรมะ แสดงว่ามันจะมีคนเข้ามาช่วยแหละเพียงแต่ช่วยแล้วเนี่ย สุภาพเป็นเด็กถือดาบมันก็สำเร็จได้ไม่เต็มที่ปุตตะเป็นสองเหรียญอีกมันมีความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ตรงนี้เป็นสถานประกอบการโรงงานออฟฟิศก็เป็น The Tower มันมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดแล้วตรงนี้มันหมายถึง เอกสารสัญญา พวก บางทีอาจจะมีปัญหากับ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกอะไรพวกนี้ก็ได้ ช่วงนี้เจ้านายอาจจะมอบหมายงานที่ เรา อาจจะไม่คล่องกับมัน หรือบางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่จับผิดอยากจะตรวจสอบอยากตั้งคณะกรรมการถามอะไรเหล่านี้ อดทนหน่อยนะคะสิบห้าวันเองมันไม่รู้นะว่าเหนื่อยนะแต่ เมื่อวาระมันเป็นแบบนี้ไปหาทางแก้เกมอย่างอื่น ไปแก้จากการจัด ที่หลับที่นอนใหม่ดีไหมจัดฮวงจุ้ยที่บ้านที่ทำงานถ้าหากมีการย้ายโต๊ะย้ายแผนก แล้วเราต้องมีก็เลยต้องหาที่นั่งที่เสริมตัวเองจัดห้องนอนที่ดีในช่วงระยะเวลานี้อย่าเพิ่งสิบห้าวันนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรแผลงๆไปจัดที่นอนใหม่แล้วจัดแล้วก็ลืมลืมที่จะดูว่า ทิศทางดีไหมส่งเสริมไหมอย่าละเลยตรงนั้นนะคะ เช็คเรื่องทิศทางที่จะส่งเสริมชะตาชีวิตหน่อยก็ยังดีเพราะว่ามันก็จะเข้าเดือนกุมภามันจะมีการเปลี่ยนปีเปลี่ยนอะไรแล้วเราจะทงจะเชิงอะไรกับเขาไหมก็ลองดู ไปเสริมตรงนี้ไปหาทางออกตรงนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ตำแหน่งหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บ้านที่บ้านถ้าเคยดีๆอยู่แล้วอย่าเพิ่ง เกิดไอเดียแปลกๆใหม่ๆไปโยกไปย้ายไปปรับไปเปลี่ยนเพราะว่าช่วงเวลานี้ถ้าการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนใดๆก็ตาม ทำโดยพละการไม่ได้จำเป็นต้องดูฤกษ์ดูยามดูความเหมาะสมสักนิดนึง แก้ตรงนี้ได้นะคะมาดูเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านบ้าง ตำแหน่งเนี้ย ไพ่ The Tower มันมาสถิตนะคะ พันธุแทนแม่แทนบ้านแทนรถ สุภะแทนพ่อ ลุงตาปู่ เขาเรียกว่าช่วงนี้จะวุ่นวายจะเหนื่อยหนักเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่หญิง ระวังอุบัติเหตุเกิดขึ้นภายในบ้านลื่นล้ม เบาๆหน่อยระวังการกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทกัน หรืออาจจะมีอุบัติเหตุเรื่องรถราต้องได้ซ่อมได้แก้ไขหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องซ่อมบ้านซ่อม รถอะไรเหล่านี้นะคะ ขอให้ ใช้สติในการเดินทางไกลนะคะ แม้แต่คือเดินทางใกล้ๆยังมีปัญหาเลยอะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องระแวดระวังถามว่ามันจะกระทบถึงตัวคุณไหมตัวคุณเป็นเด็กถือถ้วย ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะถ้าหากจะมีใดๆเกิดขึ้นมันจะไปกระทบกับคนที่อยู่รอบตัวมากกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ชายผู้ใหญ่หญิงบุตรบริวาร บุตรบริวารเรื่องสุขภาพอาจจะไม่รุนแรงเต็มที่ก็แข้งขาหัวเข่าถลอกปอกเปิกแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเราต้องใช้เงินเข้าไป support เขาอาจจะใช้เงินเปลือง จะเปิดเทอมปิดเทอมหรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามช่วงนี้บุตรบริวารมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะคะหรือไม่เช่นนั้น เร็วๆนี้คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนหนึ่งต้องหมุนเงินก้อนหนึ่งนะคะ ด้านสุขภาพ ก็ให้ระวังเรื่องสายตานะคะแพ้แสงไหมสายตาผ้ามัวไหม สายตายาวมากขึ้นสั้นมากขึ้นหรือเปล่านะคะ มาดูเรื่องความรักบ้างตำแหน่งนี้ปัตตานีขึ้นสิบเหรียญ ด้านความรักกับเป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าจะมีปัญหาอะไรกันบ้างก็เป็นปัญหากระทบกระทั่งกันเหมือนลิ้นกับฟันนะคะระแวงกันบ้างไม่ไว้ใจกันบ้างแต่ให้รุนแรงนั้นไม่ไม่ถึงขนาดนั้น คู่รักคู่ครองอาจจะมี โปรเจกต์ อยากจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรช่วงนี้นะคะหรือเขาขายบ้านขายรถได้ในช่วงระยะเวลานี้เพราะไพ่สิบถ้วยมันมาสถิตกับเขาส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องบ้านน่ะเรื่องบ้านเรื่องที่ดินก็อาจจะได้เงินก้อนนี้มาก็ได้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคู่รักคู่ครองที่จะเริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่นะคะจะซื้อจะขาย ซื้อก็จะได้ที่ที่ที่ดีขายก็เป็นช่วงเวลาที่ก็ ทำกำไรกำไรได้นะคะแล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนคู่นี้ระหว่างคนวันจันทร์กับคู่รักก็ถือว่า ถ้ามีปัญหาไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะเพราะปุตตะสองเหรียญถ้าจะมีปัญหาก็เรื่องหมุนเงินนี่แหละ แล้วก็ความไม่เข้าใจกันบางเรื่องลิ้นกับฟันกระทบกันระแวงกันกระเง้ากระงอด นิดเดียว ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความรักของคนที่มีคู่รักคู่ครองความรักค่อนข้างดีค่ะเข้าอกเข้าใจกันดีส่วนคนโสดวันจันทร์ถามว่าความรักจะเป็นอย่างไรตัวคุณเป็นเด็กถือถ้วยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับใครนะคะบางทีอาจจะเจอคนที่ญาติพี่น้องแนะนำให้ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ทำงาน เคยผ่านหน้าผ่านตาเคยเจอกันมาก่อนอะไรเหล่านี้ถึงแม้จะไม่ทำงานด้วยกันนะหรือทำงานด้วยกันก็ได้ ปัญหาใหญ่ก็คือคนโสด อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกใครไม่ได้จะมีคนสูงวัยคนหนึ่งแหละเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าก็ภูมิฐานดีแต่ก็ติดตรงที่ว่าอาจจะนิ่งไปในขณะที่เราก็เป็นคนที่ต้องการความโรแมนติกมากแต่เขากับโรแมนติกไม่เท่าเราอีกคนนึงก็ จ้อจี้ ดูแบ๊วๆแต่เราก็อ่านออกแหละว่าก็ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่มันเลยทำให้คุณสับสนระหว่างคนสดใสซับซ่ากับคนที่ดู สีอึมครึมสีพาสเทล แนวแบบสุขุมจนบางที อาจจะกลัวว่าเขาจะตามความสดใสของเราไม่ทันนะคะ อาจจะหย่อนเรื่องความไม่โรแมนติกเนี่ยก็เลยนี่แหละค่ะคือปัญหาของคนโสดนะคะคือเลือกใครไม่ค่อยได้ ไปทำบุญอะไรดีมี The Tower มี The Moon ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วนะคะแล้วก็ไปร่วม ทำบุญสร้างโรงพยาบาลโรงเรียน หรือสร้างวัดเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเอามาเสริมเกี่ยวกับเรื่องที่บกพร่องในเนื้อดวงตัวดวงอะไรก็ไม่สำคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ข้างต้นดูเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีก็แล้วกัน ตรงไหนไม่เข้าใจอย่างไรคอมเมนต์ถามนะคะหมอจะได้เข้ามาตอบ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะยอด วิวคนดูน้อย มาก <laughs> มากจนใจหายยังไงช่วงเวลานี้ทั้งอากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งโควิด ที่กลับมาเป็นกันอีกรอบหนึ่งครั้งหนึ่งก็อยากให้ทุกท่านทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทดท้ออย่าเพิ่งท้อถอยขอเป็นกำลังใจให้ เข้าใจว่าทุกคนอยู่ในภาวะที่มันมันยากลำบากอะค่ะ จับมือแล้วสู้กันไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าหมอก็ไม่ได้สบายหรอกลำบากเหมือนกัน ค่อยๆสู้ ใช้สติในการดำรงชีวิตเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่าคิดร้ายอย่าทำเรื่องร้ายๆอย่าทำร้ายตัวเองนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ